ทุกๆวันที่ตรวจ OPD หรือว่าตรวจผู้ป่วยนอกเนี่ยก็จะเจอกับปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือภาวะของช่องคลอดอักเสบ หรือในศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่า vaginitis นั่นเอง มันคือการที่บริเวณช่องคลอด หรือว่าผนังช่องคลอดนะครับ มีอาการอักเสบ นั่นหมายความว่าอาจจะมีการบวมแดงร้อน หรือว่ามีตกขาวผิดปกติ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฏฐ์ เกียรติอภิวสุนะครับ เป็นสูตินารีแพทย์นะครับ ประจำ PWS Clinic นะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ เป็นปัญหาที่พบบ่อยสำหรับผู้หญิงในยุคปัจจุบันที่เจอมากขึ้น ทุกๆวันที่ตรวจ OPD หรือว่าตรวจผู้ป่วยนอกเนี่ยก็จะเจอกับ ปัญหานี้นะครับ นั่นก็คือภาวะของช่องคลอดอักเสบ หรือในศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่า vaginitis นั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันที่ว่า vaginitis หรือภาวะช่องคลอดอักเสบนั้นคืออะไร จริงๆแล้วมันอาจจะดูเป็นคำรวมๆใหญ่ๆนะครับ มันคือการที่บริเวณช่องคลอด หรือว่าผนังช่องคลอดนะครับ มีอาการอักเสบ นั่นหมายความว่าอาจจะมีการบวมแดงร้อน หรือว่ามีตกขาวผิดปกติ ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นอาการหลักๆ ที่ทำให้คุณผู้หญิงนะครับต้องกลับมาพบผมนะครับผม ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเวลาไปพบแพทย์เนี่ยก็จะพบว่าเอ๊ะคุณหมอคะแล้วทำไมแต่ละคนถึงได้ยากลับมาไม่เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วภาวะของตกขาวเองเนี่ยมันเจอได้ในหลายลักษณะและเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นกันครับผม วันนี้ผมจะมา ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องภาวะที่ทำให้เกิดช่องคลอดอักเสบและตกขาวเนี่ยจริงๆแล้วสาเหตุของการเกิดตกขาวครับเจอได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรือแม้กระทั่งเชื้อรานะครับผม ซึ่ง การเชื้อก่อโรคที่มันแตกต่างกันนี่เอง มันจะส่งผลทำให้ตัวของตกขาวมีลักษณะที่ผิดแปลกหรือว่าแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งมายกตัวอย่างอันแรกเลยคือ ตกขาวของการติดเชื้อจากเชื้อรา ส่วนใหญ่เนี่ยเชื้อราจะทำให้ลักษณะของตกขาวเนี่ยเป็นลักษณะเกาะกันเป็นก้อนคล้ายแป้งนะครับผม คล้ายแป้งลักษณะเป็นแป้งหรือแหวะนมเด็ก ลักษณะคันร่วมด้วยบริเวณช่องคลอดนะครับผม ซึ่งอันนี้เราก็จะมีแนวทางในการรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อรากันต่อไป ส่วนการติดเชื้อจากกลุ่มแบคทีเรีย ก็จะทำให้ลักษณะตกขาวมีกลิ่นเหม็น ลักษณะคล้ายหัวกุ้งเน่าก็เจอได้ หรือมีลักษณะเป็นฟอง หรือมีสีเขียวอมเหลือง หรือเขียวอมเทาเจอได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณผู้หญิงสามารถสังเกตได้ง่าย ๆเลย แต่ถ้ามีความผิดปกติ หมอแนะนำว่าควรจะต้องมาให้แพทย์ร่วมช่วยร่วมวินิจฉัยแล้วก็ประเมินร่วมด้วยครับผม ผู้หญิงหลายคนนะครับก็จะสงสัยว่าสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะตกขาวหรือช่องคลอดอักเสบเนี่ยมันเกิดจากอะไร หรือว่ามันทำไมมันถึงได้เกิดบ่อยๆ บางคนเป็นเดือนนึงเป็น 2-3 ครั้งก็เจอได้นะครับ จริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวเนี่ยมีอยู่ 2-3 ประเด็นหลักๆ อันแรกคือ 1 กลุ่มผู้หญิงบางคนที่มีการสวนล้างช่องคลอดบ่อยๆ การใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นนะครับ แล้วก็มีภาวะที่มันเป็นกรดหรือเป็นเบสที่มันรุนแรงหรือมากเกินไป มันจะทำให้เชื้อประจำถิ่นหรือว่า normal flora เนี่ยมันถูกทำลายไป แล้วทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้ามาติดเชื้อในบริเวณช่องคลอดได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ น้ำยาส่วนล้างช่องคลอดที่รุนแรงหรือว่าแรงเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะนี้ได้ 2 คือการใช้ผ้าอนามัยแบบสอด ผู้หญิงบางท่านนะครับชอบใช้ผ้าอนามัยแบบสอด ซึ่งมันจะมีการหมักหมมของแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อราต่างๆ ส่งผลทำให้เกิดภาวะช่องคลอดอักเสบตามมาหลังจากนั้นได้ แนะนำว่าถ้าหากใช้เนี่ยอาจจะต้องลองเปลี่ยนวิธีหรือแนวทางในการเลือกที่จะใช้ผ้าอนามัยที่ ดีแล้วก็เหมาะกับเรามากขึ้นนะครับผม อันดับ3นะครับคือเรื่องเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ บางทีแล้วเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนอาจจะมีประวัติของการที่ unsafe sex หรือมี multiple partner หรือแปลเป็นไทยว่ามีคู่นอนหลายคนหรือการที่มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยหรือไม่ได้ป้องกัน ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องคลอดได้ แล้วนำไปสู่ภาวะอักเสบแล้วก็ติดเชื้อรุนแรงได้ตามมา แต่ทางที่ดีนะครับอย่างที่หมอเน้นย้ำไว้ข้างต้นแล้วว่า หากมีภาวะปัจจัยดังกล่าว ควรต้องรีบมาพบแพทย์ร่วมด้วย เพราะว่านอกจากช่องคลอดที่อักเสบธรรมดาแล้ว บางทีมันอาจจะมีโรคร้ายบางอย่างเช่นมะเร็งปากมดลูกแฝงอยู่ในนั้นด้วยนะครับ หลังชมคลิปจบ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe ให้กับทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหามีสาระต่อไปนะครับ